คุณโมเล็บ
ครับผมก็วันนี้นะครับก็มาร่วมฉลองนะครับผม
เป็นไงบ้าง
kumolab นะครับตอนนี้ครบรอบ1ปีครับผมก็มาตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดเลยสาขาวันนี้เป็นสาขาแรกที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมก็เปิดวันนั้นก็ น่าจะวันนี้22ตุลาครับผมปีที่แล้วนะครับก็มาครบรอบ1ปีตอนนี้มีทั้งหมด4สาขาแล้วมีสาขาที่ไหนบ้างนะเดี๋ยวค่อยไป search เอาเองแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวนี้มี AI เยอะเราถามได้
อ่า
ในส่วนของรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ส่วนของรสชาติเนี่ยตอนนี้ก็คือมีผลิตภัณฑ์ที่แบบเขาแบบออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตัว original ก็ยังอยู่นะครับผมเป็นตัวชีสเค้กตัวนี้คือยังอยู่ แล้วก็มีชีสเค้กตัวมาก็คือเป็นรสช็อกโกแลตแล้วก็ล่าสุดนี้เป็นตัวดูไบช็อกโกแลตพิตาชิโอนะครับผมก็ตัวนี้ก็หอมพิตาชิโอนะครับตามสไตล์แบบดูไบช็อกโกแลตเลยเพราะด้านบนเขาก็แบบเอาแบบ
อ่า
white choc มาโรยด้วยข้างบนนะ
รู้สึกไงกับรสชาตินุ่มๆนัวๆแต่ไม่หวานมาก
ใน
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ชิมมาแล้ว
อ๋อ
ว่าเป็นนัว
อร่อยอร่อยใช่ไม่หวานมากก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับ kumolab นะครับผมตอนนี้เนี่ยมี4สาขาด้วยกันนะครับและที่นี่นะครับคือเซ็นทรัลเวิลด์
เล่นใหญ่มาก
แล้วเป็นไงออกงานกับลูก
วันนี้ควงลูกมาออกงาน
อันนี้ออกลูกกับงานกับลูก
ไอ้ควงลูกมาออกงาน
ควงลูก
ที่ไม่รีบมีรีบกับพี่อีกลูก
ควงลูกมาออกงาน
เออ
ก็จริงๆก็ พูดตรงๆตื่นเต้นนะเพราะว่านานๆทีจะได้มาลูกเพราะว่าลูกยุ่งมาก
อ๋อคิวได้กับพ่ออีกเหรอ
ลูกยุ่งมากตื่นเต้นก่อนอื่นเลยขอบอกว่าตื่นเต้นนะครับที่ได้ออกงานกับคุณซังครับ
เออ เออ ไม่ได้ออกกันนานขนาดไหนแล้วออกงานคู่ด้วยกันเนี่ย
ลูกซังใช่ เอ๊ก็ น่าจะต้นเดือนน่าจะมีอยู่มั้งผมจำไม่ค่อยได้
แต่ก่อนที่จะไปลูกเราเสน่ห์แรงนะมีแต่คนอยากจะแบบว่ามาดองกับเรานะ
เออ เออ
อันนี้เราหนักใจตรงไหน
คือลูกเราก็มีคนชอบเยอะ แล้วลูกเราก็ชอบคนเยอะด้วย
ก็คือทำงานกับใครก็ได้หมดเหรอ
ฮะ
ทำงานกับใครก็ไปกับ
ไม่คือแกเป็นคนไม่ใช่หวั่นไหวง่ายแกเป็นคนที่แบบ friendly เข้ากับคนได้ง่ายใช่คือเจอเจเจเจอคุณยายเนี่ยแกก็แบบพูดคุยอะไรเงี้ยเวลาใช่เวลาแกเจอน้องๆแกก็จะแบบคุยกับน้องๆ
มนุษยสัมพันธ์ดี
แต่ซีนมอบแหวนนี่ก็ซีนใหญ่อยู่นะคะ
ซีมอลแหวนคือจริงๆแล้วอันนี้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับคือวันนั้นเนี่ยคือ
โอ้โหสิ
เมตาเขาเจอกับพ่อเขาวันแรกก็คือ ต้องเรียกอะไรอาวินเหรอ กับวินอ่ะเจอวินใช่ไหมเขาเจอกันวันแรกทีนี้เนี่ยพอดีว่ามีเจเจคุณยายเนี่ยให้แหวนซังมา
อ่า
ซังก็เลยแบบไม่รู้จะแหวนไปให้ใครเจอเมต้าพอดีซังก็เลยรู้สึกว่า
เออ
เมต้าเนี่ยจะพาซังไปหาวินพอดีก็เลยเอาแหวนเนี่ยให้เมต้าตอนนั้นเลย
วิน
คุกเข่าแต่คุกเข่า
อ้าว
คุกเข่าด้วยเหรอใช่คุกเข่าด้วย
ใช่
เออ
เออ
เออเนี่ยมัน
เราพอเราได้รับข่าวนี้มาเราหนักใจไหมหรือว่ายังไงหรือว่า
ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ คือเราก็พูดว่ากันว่าแบบมันอาจจะยังเร็วเกินไปหรือเปล่าครับลูกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราต้องศึกษากันให้ดีกว่านี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอะไรนะ ไม่เขาแบบเขาเรียกว่าแบบ เราไม่ได้หวังอะไรสมบัติไม่
ใช่
ไม่เลยไม่เลย
หวัง
ไม่ใช่แต่ว่าเขาบอก
สวดร้อน
ไม่มี
เออเขาแต่เขาบอกมองว่าซังเนี่ยคือเลือกยอดพีระมิดเลย
ไม่มี เออ
ยอดพีระมิด
เออ
<laughs> เอาจุดสูงสุดของห่วงโซ่
ใช่
ใช่
อ๋อ
รู้สึกอย่างนั้นไหมครับ
ไม่ผมรู้สึกคือซังเนี่ยออกมาเปิดเผยแล้วคือสามารถขึ้นหัวข่าวได้เลยว่าซังเปิดเผยแล้ว
อ่า อ่า
อ่า
เปิดใจ
ซังไม่รู้มาก่อนว่าเมตาเนี่ยมีพ่อเป็นวิน
อ๋อ
คือเขาแกคือเจอกันเหมือนแบบเด็กที่ไปโรงเรียนอ่ะแล้วแกก็แบบเดินกันนุ่งกันนิ่งกันนิ่งอ่ะแล้วเจอกันแล้วแกก็แค่ทักทายแล้ว
อ่า ไม่
อ๋อเหมือน
แกก็เล่นกัน
เหมือนซีรีส์อย่างนี้เลยอ๋อ
เออ
ประมาณอย่างนั้นคือแกเจอกันแล้วแกก็เล่นกันแล้วก็ทีนี้แกก็
เออ เออ
สนิทกันไงพอด้วยความสนิทกันแกก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณยายให้แหวนมาแกก็อยากจะแบบมอบให้กับเมตา
อ่า อ๋อ เอามารู้ที่หลังอย่างนี้
ไม่รู้ทีหลังคือเพิ่งมารู้เลยว่าแบบเมตาบอกว่ามาช่างเดี๋ยวเมตาจะพาไปหาพ่อ
อ่า
พอไปเจอปุ๊บอ้าวเป็นคุณวิน
เออคุณวินเลยด้วย
อ๋อใช่
พอทายาทเศรษฐียังไงพอเออ
เออแล้วเป็นไงในฐานะเป็นผู้ปกครองเรารู้สึกไงกับลูกเราที่รู้สึกแบบว่า
ฉลาดเลือกมาก
ฉลาดเหมือนเราเลย ยังไงยังไง
เราอะรู้สึกว่าเฮ้ย ลูก ถือว่าเป็นเด็กที่ดี
เออ
คือเราเลือกคนเราเลือกมาจากแบบ ไม่ได้แบบเลือกจากฐานะจากอะไรเราเลือกจากใจ
เออไม่ได้เลือกจากตรงนั้นไม่มีส
เออ
อืม
แต่พี่เจพูดแล้ว
ยังยืนยันอยู่
ครับ
โอเคนะ
อ่ะ
อ่ะสุดท้ายยังยืนยันว่าตอนนี้โฟกัสซังโฟกัสอะไรอยู่
เอามีอะไร
ครับก็ตอนนี้โฟกัสสั่งยืนยันว่าโฟกัสในเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพดีอยู่ครับผม
เออความรักไว้ก่อน
ความรักไว้ก่อนครับแต่จริงๆก็คือแกอยากจะชอบใครรักใครก็เป็นเรื่องของ
อ่า
อ่า
แบบเด็กๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อย่ากังวลอย่ากังวลอะไรนะ
แต่ถ้าคุณวินยกหูมาหา แต่ถ้าคุณวินยกหูมา
เอ้ยอันนี้เราคุยกันตลอดเวลาอยู่แล้วครับผม
อ๋อ
ใช่ครับคือแบบเรามีการแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะพาลูกไปเที่ยวที่ไหนกันดี
เอา
อันนี้ไม่ใช่อะไรนะคือลูกเขาสนิทกันแล้วแบบรู้สึกว่าจะพาเด็กๆไปเที่ยวไหนดี
เออ
เออ
เฮ้ย
ทริปแรกยุโรปใช่ปะ
อะไรนั้น อ๋อจะไปอังกฤษอ๋อ
อ๋อ
เออ
โอเค
เออเอาซีรีส์จะเข้าแล้วเป็นไงบ้าง
อ๋อกลับเข้างานแล้วเหรอ
พี่จะเข้าซีรีส์
โอเคครับ
อาซีรี
เป็นไงบ้างพี่
ส์
แต่ตอนคือจริงๆแล้วคือมันเข้มข้นเรื่อยๆแล้วก็มันมีความแบบ
เออ
มันน่าจะใส่ความคำว่า thriller ได้คือมีความหลอนมีความแบบน่ากลัวอยู่ด้วยแล้วก็
อ่า
มันเป็นแบบดราม่าที่แบบมีความรัก
เป็นฆาตกรรมเหรอ
อะไรนะ ฆาตกรรม
แนวเป็นแนวแบบไหน
เป็นแนว
เป็นแนวแบบ
เป็นแนวแบบไหน
thriller
thriller ด้วยนึกออกไหมถ้าเกิดแค่ดู teaser มันก็จะแบบเล่าเรื่องได้บางอย่างเพราะว่าเห็นมันจะมีเพลงแบบติ้งตองตึงติ้งอ่ะมันจะมีความแบบหลอนๆจิตๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบ
ก็คือตามหา
คือเรื่องนี้เนี่ยพี่กู่เขาเป็นผู้กำกับ
อ่ะพี่กู
พี่กู่พี่กู่พี่กู่
อ่าพี่กู
พี่กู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 
เอกสิทธิ์
พี่กู่พี่กู่
พี่กูเอกสิทธิ์
พี่กู่พี่กู่อะครับพี่กู่
หรอ
ใช่
พี่กู่อะครับพี่กู่
พี่กูเอกสิทธิ์
ใช่ครับผม
อ่าโอเค
เออเอ้า
พี่กู่กำกับ
เขาก็ต้องให้เขาเล่นจริงสมจริงนะ
จริงนะ
พี่กู่มากำกับเองเลยครับผม
เออ
อุ้ยแต่มันต้องมีความแซ่บอย่างนี้ด้วยไหมเวลา
ความแซ่บจริงๆก็แบบ ความแซ่บก็มีแบบกลางๆคือมันก็จะมีแบบ
อ่า
มี love scene มีอะไรพวกนี้แหละครับแต่ว่าคือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบเนื้อหาของ
อ่า
ความรักมีด้วยไงมันก็เลยต้องมีฉาก love scene บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างงี้
แต่เขา real นะเขาเน้น real เน้นแบบ
พี่กูเหรอ
เออ เราถ่ายเขาเดียวไหม
เรียวไหมล่ะ
เออ
ไม้เรียว
ไว้เรียวเท่านั้น ไว้เรียวเท่านั้น
<laughs> ฟาดคนถ่าย
เอ
เอาเหรอ
เอออ่ะเรื่องสุดท้ายแล้วปลายปีเราเล่นกีฬาอะไร
อ
ปลายปีเนี่ยครับผมก็ ผมเล่นเป็น อะไรนะ
เราเล่นกีฬาสปาลิมปิก
เลือกชนิดกีฬาอะไร
ชนิดกีฬาที่ผมเลือกก็คือเป็นนักพเนจรครับผม
ฮะไปทุกไปทุกไปทุก
ก็คือไปเรื่อยเหรอ
ใช่สามารถเดินได้
ไปทุกไปทุกชนิด
ไปทุกชนิดสามารถเดินไปได้ที่ไหน
เอาเหรอ
ได้
ก็ได้
มันต้องมี skill ยังไงบ้างนะพเนจร
เออ เออเออ
อะไรนะครับนักพเนจรก็ต้อง ไม่รู้เรื่องเข้าไป <laughs> เดินไปเรื่อยเลย
มั่วมั่วไปทุก
เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องไปไหนเพราะ
เออ
ก็เดินไปนู่นไปนี่พูดเล่นคือเป็นทางนี้ก็ลงเหมือนเดิมลงบาสครับผม
เออ อ๋อ
บาสเกตบอลครับแต่ว่าเขาจะให้ลงไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออ
อืม
ใช่
อืม
เราลงไปกะว่าเป็นตัวทำแบบ
ทำแต้มเลยผมเป็นคนตัวทำแต้มเลย
แต้มแต้มใช่ไหม
อืม
แต่ให้อีกฝ่ายหนึ่ง
ให้กว่า
อืม ใช่
เราไม่วิ่งนิดหน่อยเหรอเรา
อะไรนะ
เออไม่วิ่ง
ไม่เล่นหน่อยเพราะแรกๆเราก็เล่นบาส
เล่นบาสคือ
ที่มันก็ไม่ละเออ
เราเล่นบาสมาตลอดทุกปีครับผมก็ถามว่าวิ่งไหมก็จริงๆก็อยากวิ่งครับแต่ว่าสุขภาพไม่ให้
เออ
อืม
ก็เลยเล่นบาสดีกว่า
เออ
อ่า
ไม่คิดจะเปลี่ยนกีฬาบ้างเลยเหรอ
ไม่เนี่ย
ไม่คิดจะเปลี่ยนกีฬาบ้างเลยเหรอ
อย่างก่อนหน้านี้จอนเขาบอกว่าจะเล่นบาสเป็นปีสุดท้ายแล้วเราก็บอกว่าเราก็อาจจะเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่าอาจจะดูที่แบบคือจริงๆแล้วอยากจะให้น้องๆที่เข้ามาใหม่ๆอย่างเงี้ยเขาได้แบบมาเล่นกีฬามาอะไรมาเฉิดฉายกันบ้างอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ไม่เกี่ยวกับว่าร่างกายไม่ไหว
โอ้ยไม่เลยครับผมจริงๆก็
เรื่องอายุไม่มีผลใช่ไหม
ไม่ได้ปวดหลังไม่ได้อะไรเลยครับ
เออใช่
ไม่เลย
ใช่เฉยๆเฉย
ใช่เพราะว่ามันมีมีมที่ไปถ่ายรูปรวมกันแล้วคนเขียนเลยว่าใครเลขสามบ้างใคร
ๆ
เออ
นู่นนี่นะเออ
อ๋อเออผมก็เห็นเหมือนกัน
ใช่ใช่ไหมพี่เต้คือคนที่หนึ่งเออ
ผมไปพิมพ์แล้วว่าขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ
ก็มาเราอยากแจ้งให้ลบมาแจ้งให้ทราบเสร็จแล้วแจ้งให้ลบเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมยังไม่ผิดกฎลบได้ครับไม่เป็นไร
อ๋อ
ก็คือเป็นถือว่าจะขอบคุณที่แจ้งให้ทราบครับจริงๆเออ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ